สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาเชียร์กีฬาอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง เป็นกีฬาเครือข่ายว่าจั่งซั้นซะเถาะ โรงเรียนนี่ก็จะเป็นโรงเรียนเก่าที่แอดเคยเรียนมาแล้ว 16 ปีที่ผ่านมาเด้พี่น้อง เป็นลูกศิษย์จบปีใดคุณครูถามก็ยังบ่ฮู้อยู่พี่น้องเอ้ย ย้อนว่ามันจบมาโดน มันคิดบ่พ้อว่าเจ้าของนี่จบตั้งแต่ปีใดก็บ่ฮู้ แต่ว่า 16 ปีบ่เคยได้มาเหยียบโรงเรียนอีกจักเทื่อเลยพี่น้อง ตั้งแต่เรียนจบว่าจั่งซั้นซะเถาะ หลังจากที่เบิ่งเด็กนงเด็กน้อยเขาเล่นกีฬาไปแล้ว เฮาก็มาทบทวนความหลังแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ย่างไปเบิ่งนำอาคารหม่องนั้นหม่องนี้ อาคารนี้ก็จะเป็นอาคาร 4 เด้พี่น้อง สมัยแต่ก่อนนักเรียน ม. ก็สิเรียนอยู่หว่างอาคารนี้นั่นล่ะ ก็ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักครูในสมัยแต่ก่อน แต่ตอนนี้เป็นห้องอิหยังก็บ่ฮู้พี่น้อง ตึกนี้ก็คือยกขึ้นสูง แต่ก่อนก็จะเป็นเฮือนไม้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเสาธง เข้าทงเข้าแถว ห้องอนุบาลก็ว่ากันไป แต่ก่อนสิบ่มีด้านหน้า แต่เดี๋ยวนี้เขาต่อเติมด้านหน้าออกมาพร้อมของเล่นเด็กน้อยว่าจั่งซั้นซะเถาะ หลังจากที่เดินไปแล้วก็มาระลึกความหลังสมัยแต่ก่อน แอดเคยนอนเล่นกับหมู่แถวๆ ตรงนี้ล่ะจ้า ตรงข้างหลังนี่ก็จะเป็นหม่องจอดจักรยาน เป็นอันห้องพักครูว่าจั่งซั้นซะเถาะ บัดนี้ก็มาอุดหนุนญาติพี่น้องเพิ่นมาขายอันน้ำเนาะพี่น้อง อุดหนุนกันไป หลังจากนั้นก็ย่างเลือกซื้อของอย่างที่เห็นจ้า